เราจะมีวิธีการรับมือกับความผันผวนของตลาดได้อย่างไร ความผันผวนหรือว่าค่า volatility ค่าความผันผวนของตลาดสูงเนี่ยแสดงว่ากราฟมีการเคลื่อนไหวค่อนข้างแรง ไม่ว่าจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นที่แรงไปเลยขาลงที่แรงไปเลย กราฟสะบัดตีขึ้นตีลงนะครับ อันนี้เรียกว่าค่า volatility ที่มันสูงนะครับ ทีนี้ค่า volatility มันจะสูงช่วงตอนที่มีข่าวประกาศ หรือมีข่าวนอกตารางที่ทำให้ตลาด panic ต้องบอกว่าค่าความผันผวนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหลบหนีมันได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเทรดในตลาดเนี้ยยังไงเราต้องเจอแน่นอน แต่เราสามารถที่จะบริหารมันได้ วิธีการบริหารก็คือถ้าเราเทรดสกุลเงินหรือทองคำมันจะมีปฏิทินเศรษฐกิจ ซึ่งเราก็ดูอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเว็บไซต์ forex factory dot com หรือว่าเว็บไซต์ investing dot com ซึ่งถ้าเราจะหลบเรื่องของค่าความผันผวนของตลาด เราก็แค่งดเทรดช่วงข่าวแค่นั้นเองทั้งก่อนข่าวประกาศแล้วก็หลังข่าวประกาศให้ตลาดเลือกทิศทางก่อนแล้วเราค่อยเทรดเนี่ยยังไม่สายแต่ทีนี้ข่าวนอกตารางเราจะไม่สามารถหลบได้เลย มีวิธีการป้องกันอย่างไร ง่ายๆเลยครับ ทุกอย่าง back to basic ตั้ง stop loss ไว้ stop loss แปลว่าหยุดขาดทุน ถ้าไม่ตั้ง stop loss และเราเข้าออเดอร์ผิดทาง เราจะขาดทุนไม่หยุดดังนั้นการตั้ง stop loss คือวิธีการป้องกันความผันผวนของตลาดได้ดีที่สุดยอมขาดทุนบ้างบางส่วน เพื่อที่จะมีทุนในพอร์ตเหลืออยู่เทรดต่อไปได้ นี่ก็คือ back to basic เลยนะครับกับการป้องกันความผันผวนของตลาด หนึ่ง หลีกเลี่ยงการเทรดช่วงข่าวประกาศ สอง ตั้ง stop loss ตามแผนที่เราตั้งไว้ครับผม